ออก
รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่หนึ่งลุ้นลุ้น
199606
606โอ้ยหลักกิโลอีหลีค่ะ60ค่ะ
ฟังอีกครั้งค่ะ รางวัลที่หนึ่งงวดวันที่1กันยายน
โอ้ย606
606
โอ้ย
6006
606โดยที่รางวัลที่หนึ่ง
อุดม
รางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
เลขอุดม เลขปู่แม่ล่าง
เลขที่ถูกรางวัลคือ199605 199605และ 199607
ปูอุดมค่ะปูอุดม
607
โอ้เข้าจริงนะครับเลขแม่ล่างปู่อุดมนะครับ บอกว่างวดนี้แม่ล่างว่าจะมีศูนย์
รางวัลที่หนึ่ง ที่สามที่
ให้สัมภาษณ์ผม
สี่ที่ห้านะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งพร้อมด้วย
เช้านี้บอกว่าจะมีศูนย์
รางวัลเลขหน้า3ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวและรางวัลเลขท้าย2ตัวนะคะ ออกไปครบแล้วค่ะ
แม่ล่าง
ต่อไปจะให้เจ้าหน้าที่อ่านทานรางวัลสำคัญให้ฟังอีกรางวัลละ2ครั้งค่ะ
ของอาจารย์ยาก็106 606
ต่อไปเป็น การอ่านทานผลการออกรางวัลงวดวันที่1กันยายน
ถ้าตัดเล่นถูกเลย
2567 ค่ะ
เต็มๆเลยเลขอาจารย์ยา
รางวัลที่1 199606 199606 รางวัลข้างเคียงรางวัลที่1
แม่ล่างปู่อุดม
199605 199605
โอ้ย199
199607
เลขแม่ล่างปู่อุดม
199607รางวัลที่2ครั้งที่1
เลขของแม่ล่างปู่อุดมออกถูกเลยครับ
661 536 661รางวัลที่2ครั้งที่2 218 971 218 971รางวัลที่2ครั้งที่3 3 0
อ่ะนี่เนาะค่ะเนาะโอ้ยเลข
รางวัลที่3ครั้งที่8
เลขปู่อุดมเขานะคะเลขปู่อุดมเขา อยู่หลักกิโลเด้อค่ะเลขปู่อุดม
รางวัลที่3
นี่ค่ะเลขปู่อุดม
163
60นะคะ06นะคะเนาะ
163 488รางวัลที่3ครั้งที่10 876 783 876 783รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1 173
เลขปู่อุดมนะคะเลขปู่อุดมแล้วก็เลขปู่เทพด้วยค่ะ เลขปู่เทพเมืองศรีสะเกษเขาเต็มๆเด้อค่ะนี่ค่ะ
220รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1 094 094
และเลขหลักกิโล
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2 388
3ตัวเลย
รางวัลเลขท้าย2ตัว94 94
ครับ
เจ้าหน้าที่ได้อ่านผ่านรางวัลสำคัญให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะท่านที่โชคดีถูกรางวัลกรุณานำบัตรประจำตัวประชาชนบัตรข้าราชการหรือบัตรพนักงานรัฐวิสาหกิจของท่านติดตัวมาด้วยนะคะเพื่อความสะดวกในการขอรับเงินรางวัลค่ะท่านจะติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจังหวัดนนทบุรีนะคะหรือติดต่อขอรับเงินรางวัลได้ที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร
อาจารย์ป้อม
ธนาคารออมสินและธนาคารกรุงไทย
อาจารย์ป้อมถูก
ทั่วประเทศค่ะโดยการให้เงินรางวัล
เอาอาจารย์
สามารถ
มาดู
ได้ทุกรางวัลค่ะยกเว้นรางวัล
เอา อาจารย์ไปไหน
สถานที่ออกรางวัลสลากกินแบ่ง
แล่นทั้งตัวโอ้
เอามาแหแล้วอีก เอาขึ้นมา
ปลาใหญ่ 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 โอ้ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ดิ้น
โอ้ยังไงก็ได้โดดเหมือนเดิมนะอาจารย์ป้อม
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่ดิ้น ปลาใหญ่
ติดแห หว่านแหคว่ำเลยบัดนี้
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
อาจารย์ป้อมได้ 60 นะครับ
ปลาใหญ่
06
ออกถูกเลย
ปลาใหญ่ ปลาใหญ่
โอ้ ถืกเลข อาจารย์ป้อมถืกเลข
คิดว่าไง
นะครับผมกระโดดน้ำเลยนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน
ดีใจ
แล่นบ่ทันจังกะบาด
ลูกแหถึกหัว
ข้างหลักกิโลนะคะ มี
ลูกแห ลูกแหถึกหัว
ลูกแห
ลูกแหถึกหัวปลาคอ
อาจารย์
กำลังลอยไปดิลูกแหลงไป
ถูก ถูกกี่บาทอาจารย์
ลอยปอก
อาจารย์ ถูกกี่บาท
10 บาทแหละ
เออ
เพิ่นตัดเอา เพิ่นตัดเอา เพิ่นบอกเพิ่นตัดเอา เออ
เลขแม่ล่าง ปู่อุดม
เลขแม่ล่าง
โดดน้ำเลย ได้กระโดดสมใจเลย
เอาอีกรอบไหมคะ
เอ้า
โอ้ รีเลย์ให้ รีเลย์ให้
โอ้ โอ้
ดีใจนะ เพิ่นดีใจนะทุกคน
โอ้ ลอยน้ำเลยแบบนี้อาจารย์
เดี๋ยวก็หว่านแหอีกได้นี่
เพิ่นดีใจนะทุกคน
มันก็ถืกอยู่ ถืกบ่หลาย
อาจารย์ ถูกเยอะเนาะอาจารย์เนาะ อาจารย์ป้อม
น้ำอยู่ในกระเป๋า
เอาไปใส่
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว
เอาเลข เอาเลข
หากระดาษบ่เห็น
หากระดาษ
หากระดาษบ่เห็น
อาจารย์ กระดาษเสียแล้วประเทศนี้
กระดาษเลขปู่อุดมเอาไว้บันไดแล้วว่ะ เออ
เอา
ปู่อุดม
หลักฐานยังมีอยู่ครับหลักฐาน
อ๋อ เลขในร่างปู่อุดม
06นะครับทุกคนตรง
ฟันธง
ก็ตัดมาจาก3ตัวนะตัดมาจากเลข3ตัว
06 06นี่ตรงๆเลยเนาะ
06เลขปู่อุดม
606เลย
เพิ่นก็บอกเพิ่นมั่นใจอยู่เด้ปู่อุดม
ไม่ต้องจับเลยนะ
016
ใจว่ามี ยินดีกับคนที่ได้โชคได้ลาภด้วยนะครับ งวดต่อไปถ้าใครอยากชอบก็ ใครอยากได้อีกก็ติดตามได้